เริ่มแล้วครับปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วแม้ว่าทางกัมพูชาจะร้องขอให้ไทยยุติปฏิบัติการแต่ฝ่ายไทยเดินหน้าลุยครับโดยภารกิจของกองทัพภาคที่ 1 กองกำลังบูรพาเริ่มต้นตั้งแต่บ่ายโมงที่ผ่านมาโดยเริ่มเก็บกู้ทุ่นระเบิดโซนบ้านหนองย่าแก้วก่อนซึ่งไทยเรายืนยันนะครับว่าเป็นไปตามข้อตกลง GBC ปรากฏว่าระหว่างที่ทหารไทยกำลังเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นฝ่ายกัมพูชาได้ถ่ายภาพได้ไลฟ์ได้ถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่กองทัพไทยและกองทัพภาคที่ 1 วันนี้ก็แก้เกมเหมือนกันนะครับนำคณะผู้สังเกตการณ์หรือว่า IoT จากอินโดนีเซียบรูไนมาเลเซียและฟิลิปปินส์ลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะได้ไปที่บ้านหนองจานไปดูจุดที่ประชาชนชาวกัมพูชารุกล้ำอธิปไตยไทยในพื้นที่นอกเหนือเส้นอ้างสิทธิ์ขณะที่วันนี้คุณอนุทินนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าได้รับทราบแผนของกองทัพและหากจำเป็นต้องมีการอพยพคนก็พร้อมทุกอย่างส่วนแผนปฏิบัติการนั้นเป็นอย่างไรคุณอนุทินตอบว่าเรื่องอะไรที่เป็นความลับสุดยอดเราต้องให้ความสำคัญครับ